มากอดกันนะครับ แต่ได้มาเจอไอโบก็หายเหนื่อยแล้ว อุ้ย
ถ้าอยากเจอจริงๆก็ต้องโอ้โห
ล้มแตก
เอา
เอาว่า
ขวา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 
ล้ม
ไม่อะไรปลาแล้วอ่ะ
ตาย ก็แตก
เอ้ยยิงไม่โดน
ตานี้ทรงดีว่ะตานี้ทรงดี
แต่ว่ามีบ้านเนี้ยบ้านนี้น่าจะมีแล้วก็ว่า บ้านนี้น่าจะย้ายไปบ้านนี้
มานี่มานี่มานี่ โอ้ยเวท
โอ้โหแดงเถือกเลย
ตาย เขาจะอ้อมหรือเปล่านะ
ขี้เกียจทอดแล้วครับจะเอาไปต้มใส่มาม่า มันฝรั่งเอาไปต้มในมาม่าเหรอ
อ่า ข้างบน ก็แตกก็แตกก็แตก ตัวคันนี้ม่วงก็แตก
เอาว่ะสาวสไนเปอร์
ก็แตกก็แตกก็แตก
ระวังคนลอยมานะครับ
มีไหนอะ
อ๋อนี่นี่ครับตัวนี้ โอ้โหโดนด้วยอ้าว
ก็แตก ก็แตกไปเด้ วงเข้าวงเข้าวงเข้า
มึงบีบ เฮ้ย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  ใครยิงอะ
โอ้โห โอ้ยแสบอยู่เหมือนกันแสบอยู่เหมือนกัน
ก็แตกก็แตก เข้าบ้านไปละ
ม่านม่านม่านจะมาดวลตะไน
ไป
เข้าเข้าวงปะ ศูนย์จะหมดเอาอะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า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 
ล้ม
สวยครับ สแกนเรื่อยๆคนเดียว
อ้าวจะแตกอยู่แล้ว แก๊สแก๊สแก๊ส
สแกนเรื่อยๆสแกนเรื่อยๆครับ
ไป
ผมอ้อมหลัง
มีคนเสียเลือดแถวนี้ครับมีคนเสียเลือดแถวนี้
คุณบูกินมาม่ารสอะไร
ติด
อ๋อนิวคาสเซิล
เรียบร้อยครับ
ไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อย สวยสวยสวยหมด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 
สวยครับ บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสแกนนะ
บอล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 
เดี๋ยวเลยรอสแกนแล้วนึงรอสแกน โอเค
โอ้โห
วัดสันไอ้
ข้างบนหลังคาเกาะรถ
อืม
เอาว่าเราก็ได้อยู่
เยอะอยู่
ไม่ไหวถอยก่อนก็ได้ครับ
โอ๊ยโอ๊ยข้างล่างมีล่างมีสอง
ไม่ต้องเข้าครับไม่ต้องเข้าเข้าไม่ปลอดภัยมากมาก
ได้ครับได้ครับ
ใช่ครับมันใส่ใส่ตี้กันนะครับ
โอ้โห เจอแล้วครับอยู่อยู่อยู่ฝั่งนี้
ตอดมาเรื่อย
ฝั่งนี้
เออ
ๆโอ๊ยชาร์จไรเฟิล ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
นี่ครับเคครับ
ยิงยิงฝั่งนั้นไหมนะเดี๋ยว
โดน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 
เล็งตรงนี้
รอรอสาม อีกรอบหนึ่ง โอ้โหอยู่หลังนั้นหมดเลยเหรอ
ล้มล้มล้มหนึ่ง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 กลางอากาศกลางอากาศ
โอ้โห มีคนบินมีคนบินมีคนบินระวัง
กระสุนกระสุนไม่มีกระสุนกระสุนหมดกระสุนกระสุนไหลหมดกระสุนไหลหมด
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งไปแล้วล้มหนึ่งล้มหนึ่งไปแล้ว
เอาอะไร ไม่มีกระสุนเลย
โบแบ่งกระสุนไหลหน่อย
สวยสวยสวย
ได้ได้ผมครับ
เอ้ยชุบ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 
โอ้โหกระสุนอะไรวะน่ะ
ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่งอื้อหือเขียวผีเลย
โอ้ย
เข้าเลยเข้าเลย
ย้ำ
คุณชี้คุณชี้
คนเดียวคนเดียว
ผมย้ำ
คุณชี้วับ
เข้าคนเดียวเข้าคนเดียวเข้าคนเดียวเข้า
ได้ครับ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 
คุณชี้วับคุณชี้วับวับวับมีวับอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถอยถอยคนเดียวถอยคนเดียวถอย นี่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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเสาจบละ
แม่โบดูเสาไง
อืมมันตั้งเสาพอดีไง
อืม
อ้านิดเดียวเอง